การเงินเนี่ย มันสำคัญมาก การงานก็เหมือนกันค่ะ งานนั้นก็ต้องสามารถที่จะเลี้ยงสมมติว่าเรามีครอบครัวที่ใหญ่ใช่ไหม เรามีแม่เรามีลูกอีกอะนะ เราก็ต้องหางานที่มีรายได้มันมากพอที่จะเลี้ยงเรามีเงินเหลือเก็บด้วย แต่เราต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะ ว่าหาเงินได้แล้วเราจะเก็บไว้เพื่ออะไรบ้าง เอาไว้ลงทุนเอาไว้ใช้จ่าย เอาไว้เพื่ออนาคตให้พ่อให้แม่ เนี่ยเราต้องตั้งจิตแบบนี้ค่ะ และส่วนนี้คือส่วนที่ใช้หนี้ เราหาเงินได้น้อย เหมือนเริ่มที่ครูขายขนมฝักบัวใช่ไหมคะ เวลาครูหาได้น้อย ครูก็แทบจะไม่ค่อยได้กินเยอะด้วยซ้ำค่ะ พอครูหาได้เยอะครูถึงกินได้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไม่ค่อยได้กิน เพื่อจะเก็บเงินนั้นนะเอาไว้ใช้หนี้เขา แล้วก็เอาไว้ลงทุนค่ะนะ ครูก็สู้ตั้งใจทำขายขนมฝักบัวโอ้จนแบบใช้หนี้บังมา 2-3 รอบแล้ว <laughs> ไม่ใช่รอบที่4แล้วเนี่ยรอบนี้คือเอาเป็นรอบที่4แล้วนะ ก็แฟนเราก็ช่วยเราไม่ได้อะไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากเราเอากับบุญที่เราทำกับเขาอะเราก็เลยต้องพึ่งไอ้บังอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องอายหรอกนะคะ การที่เราอะไปยืมเงินใคร แล้วเรามาลงมือทำดีกว่าคนไม่ทำเราจะได้รู้ว่าเราควรลงทุนลงมือทำแก้ปัญหาให้ตัวเองยังไงค่ะนะเราควรจะปรับตัวเองยังไง หลักๆคือต้องปรับความคิดก่อน เปลี่ยนความคิดก่อนชีวิตเราจะเปลี่ยน เราใส่พลังงานบวกๆเข้าไปในจิตใจเราในจิตใต้สำนึกของเราค่ะ ถ้าเราจะใช้กฎแรงดูดเขาก็บอกให้เราเขียนใบขอบคุณเขียนใส่กระดาษว่าอยากมีรายได้เท่าไหร่ อยากมีรายได้100 ล้าน มีเงินเก็บ100 ล้าน จากการทำแบรนด์สินค้าของตัวเอง เหมือนครูอยากได้กำไร สมมติว่าครูอยากได้กำไร 200,000 จากการขายเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมคะ ครูก็เขียนเป้าหมายเลยค่ะ แล้วครูก็เชื่อเลยว่าจะได้ค่ะ ทั้งทุนทั้งกำไรก็ 600,000 กว่าบาทอย่างเงี้ย ครูก็บอกครูแบบนี้ค่ะขอให้ได้เงิน 600,000 กว่าบาท ทั้งทุนทั้งกำไร อย่างน้อยก็ขอให้ได้วันละ 60 เหรียญถึง 120 เหรียญต่อวันเนี่ยค่ะ หากคุณเป็นคนนึงนะที่มาติดตามเรานะ ใครที่สนใจบูชาเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณปรึกษาก่อนได้ค่ะนะถ้าใครยังไม่มั่นใจค่ะ บอกเลยว่าถ้าขอพรปู่ไม่ผิดหวังเรื่องเงินแน่นอนค่ะ ไปค้าขายอะไรอ่ะ ปู่ก็รักเมตตา ผู้คนก็รักเมตตาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณแน่นอน แล้วก็แบ่งไปทำบุญทำทาน ตามที่ใจปรารถนาได้เลยนะ ขอให้มัน